เขาเอิ้นบักหว้าหยังคะนี่
บักหว้าชมพู่
หว้าชมพู่
หว้าชมพู่
หว้าชมพู่ สีม่วงเนาะ เป็นผลไม้สีม่วง
เปรี้ยวหวาน
ออกเปรี้ยวหวาน แซ่บบ่
แซ่บ
บ่ค่อยได้กินเนาะทุกมื้อเนาะ
เปรี้ยวหวาน
บ่ค่อยได้กินทุกมื้อว่ามันบ่อึดผลไม้กินคือว่าล่ะเนาะ บ้านเฮา
บ่จักดอก บ่จักกิน สมัยใหม่
แซ่บอยู่เลยล่ะค่ะ
สมัยโบราณ
เต็มต้นเลย
แบบแซ่บ แบบแซ่บ มา มาพี่น้อง มาซิมบักหว้านำกัน
แซ่บคัก กินให้เพิ่นกิน ให้เพิ่นเบิ่งแค่บาทเนี่ย รีวิวเนี่ย
บ่ได้กินมานี่ 20 ปีแล้ว บักหว้ากำลังสิซิม
เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานแฮง
แซ่บแซ่บ
หวานหลายกว่าเปรี้ยวเนาะ แต่ว่าตาคือส้ม <laughs> ปะ
บ่ทันได้ที่
บ่ มันกินถึงหน่วยอันเฮิม
มันบ่ทันได้ที่ มันบ่ทันสุก มันสุกจะหวาน
โอ้ย บอกแล้วว่า
กำลังจิ้มเกลือดีนี่